อ่าสวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ วันนี้ครับก็มาอยู่ในช่วงคีโตง่ายๆ สไตล์หมอท็อปอีกเช่นเดิมนะครับ ก็มาอยู่กับกลุ่มพวกเราครับ กลุ่มที่ชอบทำอะไรง่ายๆ แต่ว่าได้ผลจริงแล้วก็ดีต่อสุขภาพแบบมากๆนั่นเองนะครับ ครับวันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องนะครับสามอาหารนะครับที่จะทำให้นะครับหลอดเลือดของท่านเนี่ยมีโอกาสอุดตันแบบสูงมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดไตโอ้โห น่ากลัวมากๆและสามอาหารที่ผมบอกให้นี้นะครับเป็นอาหารที่ไม่มันเลย ไม่เกี่ยวอะไรกับไขมันเลยนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะคิดกันไปว่านะครับมักจะคิดกันไปว่าอาหารที่มันๆน่ะจะทำให้หลอดเลือดของเรามีไขมันไปเกาะ แบบนี้เป็นต้นใช่ไหมแต่ผมบอกให้ครับให้ท่านนึกถึงหลอด หลอดหลอดดูดหรือหลอดแก้วหรือหลอดอะไรก็ได้ถ้าเกิดตัวหลอดเนี่ยมันลื่นเรียบสนิทไม่มีแผลอะไรเนี่ยนะครับ ไขมันเนี่ยมันก็ไม่เกาะมันก็ไม่ติดจริงไหมฮะมันก็ไหลลื่นไปนะครับ แต่อะไรล่ะที่ทำให้หลอดเลือด มีแผลเกิดขึ้นแบบนั้นนะครับไขมันเนี่ยมันจะไปเกาะติดได้ดังนั้นเนี่ยเราต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่มันไปทำลายผนังหลอดเลือด ซึ่งผนังหลอดเลือดพวกนี้จะโดนอาหารกลุ่มนี้ทำลายมากอาหารที่ผมจะบอกสามตัวนี้มันจะไปทำลายหลอดเลือดผนังหลอดเลือดชั้นในนะครับทีละนิดทีละนิดนะครับพอทำลายปุ๊บร่างกายก็ซ่อมแซมได้บ้างซ่อมแซมไม่ได้บ้างมันก็จะเริ่มเหมือนแผลเป็นทีละนิดทีละนิดพอถึงจุดจุดหนึ่งครับไอ้ตันแค่ครึ่งเดียวหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลอดเลือดเรายังไม่มีปัญหานะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่การอุดตันมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แน่นอนครับถ้าอุดตันหลอดเลือดไปเลี้ยงสมองเป็นไงครับอัมพาตถ้า หัวใจล่ะครับหัวใจขาดเลือดตายเฉียบพลันถ้าไตอะครับไตวายเรื้อรังฟอกไตตลอดชีวิตถ้าแขนขาล่ะครับเบาหวานโดนตัดขาอ่ะนะสามอาหารนะครับอาหารชนิดแรกครับ นั่นก็คือกลุ่มครีมเทียมนั่นเองครับ พวกครีมเทียมนะครับมักจะผสมอยู่ในไหนนะครับก็ในกลุ่มพวก ทรี in วัน ทั้งหลายนะครับในเป็นผงผงอ่ะพวกผงชงผงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อยู่ในกลุ่มพวกนี้แหละฮะถามว่าทำไมนะครับคือพวกครีมเทียมเนี่ยก็ถือว่าเป็นอ่า processed food นะครับก็คืออาหารที่ผ่านแบบเขาเรียก ultra processed เป็นกรรมวิธีที่เยอะมากๆซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่มนุษย์เราได้รับอาหารที่ผ่านกระบวนการมากๆหรือ ultra processed เนี่ยร่างกายเราไม่ชินครับร่างกายเราต้องการอาหารที่มาจากธรรมชาติเนื้อหมูเห็ดเป็ดไก่ที่เรามองเห็นแล้วว่าเอออันนี้เนื้อหมูเนื้อไก่ไม่ใช่เป็นแบบผงชงอะไรแปลกๆมาอย่างเงี้ย มันก็จะเกิดการอักเสบการต่อต้านของร่างกายกินวันสองวันไม่เป็นไรหรอกครับแต่กินปีสองปีห้าปีสิบปีอย่างนี้หลอดเลือดมีปัญหาแน่นอนมันจะเกิดการอักเสบเล็กๆทีละนิดทีละนิดจนในที่สุดกลายเป็นแผลเป็นและหลอดเลือดอุดตันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว กลุ่มกาแฟ ทรี in วัน นะครับผงชงต่างๆนะครับนู่นนี่นั่นนะครับ ถ้าอ่าเป็นผมผมก็จะไม่ทานแล้วกัน <laughs> แนะนำกาแฟดำนะครับชาเขียวเย็นชาเขียวร้อนที่ไม่เติมน้ำตาลไม่เติมสารทดแทนความหวานแนะนำอย่างนี้ดีกว่านะครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่สองครับ อาหารชนิดที่สองครับนั่นก็คือพวกนะครับอาหารที่มีความหวานมากๆหรือมีน้ำตาลมากๆทุกอย่าง ทุกอย่างเลยนะครับอาหารที่แบบหวานเจี๊ยบมากๆเลยนะครับพวกนี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายได้รับอาหารที่มีความหวานมากๆโดยเฉพาะพวกน้ำตาลแบบอ่าเขาเรียก high fructose corn syrup นะครับอยู่ในพวกขนมถุงทั้งหลายเนี่ยนะครับหรือว่าแบบ ขนมที่หวานมากๆหรือว่าน้ำตาลทรายขาวอะไรแบบนี้นะครับน้ำตาลทุกอย่างแหละไม่น้ำผึ้งก็มีเหมือนกันไม่ได้ว่าจะแตกต่างกันมากเพราะน้ำผึ้งสุดท้ายก็กลายไปเป็นน้ำตาลอยู่ดี แบบนี้ครับสุดท้ายแล้วครับร่างกายจะโดนกระตุ้นฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลินเยอะมากๆทำให้ท่านมีภาวะดื้ออินซูลินเป็นเบาหวานในอนาคตไม่พอครับเมื่อร่างกายหลั่งอินซูลินออกมาบ่อยๆครับหลอดเลือดมักจะเกิดการอักเสบฮอร์โมนต่างๆในร่างกายมีปัญหานะครับทำให้ท่านเป็นโรคเรื้อรังต่างๆตามมาเยอะแยะไปหมดครับหลอดเลือดก็ตีบตันหัวใจก็หัวใจวายหัวใจขาดเลือดสมองก็เป็นอัมพาตแขนขาก็โดนตัดก็อย่างที่เห็นนะครับผู้ป่วยเบาหวานนะครับแขนขานิ้วเนื้อกุดไตวายเรื้อรังนะครับคนไข้ที่ผมผ่าตัดเส้นเลือดฟอกไตอ่ะที่ต้องฟอกไตตลอดชีวิตเนี่ยสิบคนเนี่ยเก้าคนเป็นเบาหวานนะครับ เป็นเบาหวานก็ตรงไปตรงมาฮะกินอาหารหวานมันก็เป็นเบาหวานนะฮะกินอาหารมันมันไม่เป็นเบาหวาน <laughs> นะครับมันไม่ค่อยเกี่ยวกันนะครับแต่ถ้ากินอาหารมันบวกหวานด้วยเนี่ยจะเป็นเร็วยิ่งขึ้นอ่าเห็นไหมมันมีรายละเอียดแตกต่างกันเพราะฉะนั้นแล้วอาหารอะไรที่หวานมากๆไม่ว่าจะเป็นผลไม้ที่หวานมากๆนะครับทานได้บ้างนิดหน่อยแต่ว่าอย่าไปเยอะเกินไปนะครับมันตรงไปตรงมาเรื่องพวกนี้นะครับเป็นเบาหวานก็เพราะกินอาหารหวานไงตรงไปตรงมาเนาะโอเคครับ คราวนี้ครับอาหารชนิดที่สามครับนั่นก็คืออาหารกลุ่มที่มีแป้งสูงนะครับกลุ่มที่มีแป้งสูงเช่นอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นข้าวข้าวอะไรก็ตามครับข้าวขาวข้าวกล้องข้าวนู่นข้าวนี่ข้าว จี ไอ ต่ำก็เหมือนกันนะฮะ คือไม่ได้บอกว่าไม่ให้ทานผมก็ทานครับข้าวไม่ได้ไม่ได้ห้ามเลยนะฮะเพียงแต่ว่าเราไม่ใช่ไปทานจานใหญ่ๆอะเราก็ทานสักแบบครึ่งถ้วยอะไรอย่างนี้ทานแบบอยู่ในมื้ออาหารอะไรอย่างนี้มันก็พอทานได้ครับแต่ไม่ใช่แบบโหไปทานข้าวเยอะๆอย่างนี้อ่าถ้าอยากสุขภาพดีแนะนำให้เป็นพวกอ่า ขุนขยับกลับหมดครับคือเราขยับปุ๊บกลับหมดข้าวเหลือให้เพื่อนอย่างเงี้ยเราจะสุขภาพค่อนข้างดีนะฮะก็ต้องลองดูนะฮะก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับก็ทานได้แต่ว่าอย่าเยอะมากหรือว่าพวกชุบแป้งทอดนะครับหรือว่าแป้งเป็นผงๆที่เอาไว้ใส่ทำขนมแบบนี้นะฮะเป็น ultra processed food ทำลายหลอดเลือดเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะขออนุญาตสรุปให้นิดหนึ่งเดี๋ยวฟังแล้วก็เพลินสามอาหารนะครับที่จะทำให้หลอดเลือดท่านตีบตันโดยที่มันไม่ได้เป็นอาหารมันๆเลยนะครับโดยที่มันไม่ได้เป็นอาหารมันๆเลยนะอ่ะอันแรกเลยอันแรกเลยอะไรครับนั่นก็คือพวก <coughs> ผงนะครับผงครีมเทียมผงชงต่างๆนะครับอันดับที่สองนะครับอันดับที่สองก็คืออะไรครับลืมเลยน้ำตาลอาหารหวานต่างๆนะครับและอันดับที่สามนะครับก็คือพวกแป้งต่างๆที่ผสมอยู่ในไม่ว่าจะเป็นข้าวไม่ว่าจะเป็นเส้นโดยเฉพาะพวกข้าวขัดสีแป้งขัดสีต่างๆนั่นเองนะครับโอเคครับนี่ก็คือสามอาหารที่จะทำให้ท่านเสี่ยงแบบหลอดเลือดตันได้ง่ายมากๆนะครับก็ระมัดระวังตัวทุกคนนะครับก็ สู้ๆครับก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่าคราวนี้ครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านที่สนใจคอร์ส Ketogenic Diet for New Life นะครับสุขภาพดีตลอดชีวิตแล้วก็หุ่นดีตลอดชีวิตด้วยนะครับด้วย Ketogenic Diet เนี่ยแหละครับแบบง่ายๆสบายๆชิลๆเลยครับก็มีเพื่อนๆนะฮะเกือบพันคนแล้วนะครับก็ happy กันมากๆที่อยู่ในคลาสนะครับลุยกันมาแบบเขาเรียกว่ามีสุขภาพดีพร้อมหุ่นดีไปด้วยกันนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจนะครับเดี๋ยวแอดมินจะส่งรายละเอียดไปให้ท่านในทันทีนะครับส่วนใครบอกว่าเออ ไม่ค่อยกล้าที่จะทานคีโตเจนิกอะแต่ว่าอยากจะลดน้ำหนักเหมือนกันนะครับแล้วก็อยากที่จะได้หุ่นดีเหมือนกันแล้วก็มีระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยมนะครับก็มีคอร์สนะครับที่เกี่ยวกับระบบเผาผลาญนะครับก็คือทำให้ระบบเผาผลาญของเรานั้นยืดหยุ่นเรียกว่า metabolic flexibility นั่นเองซึ่งก็เหมาะกับผู้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันหรือว่าไตเสื่อมระยะต้นนะครับซึ่งค่าไตไม่ได้แย่มากนะก็สามารถที่จะทานได้เพื่อควบคุมน้ำหนักแล้วไม่ให้โรคของเรานั้นเป็นแย่ขึ้นนะครับและถ้าโชคดีครับโรคที่ท่านเป็นอยู่อาจจะลดยาได้แล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องทานยาตลอดชีวิตด้วยนั่นเองครับก็ถ้าใครสนใจก็พิมพ์สนใจเช่นกันครับแล้วก็จะมีรายละเอียดจากแอดมินส่งไปให้ท่านในทันทีนะครับโอเคครับโชคดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย